สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับ ลำบางนะครับ นี่ก็ลูกค้าสั่งเป็นทรงรอยัลนะครับ แกะลายกันลื่นหน้าหลัง มาแอดไลน์สวยๆเลยครับ เดินล่องให้พร้อมใส่นะครับ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นี่ขอบไกลก็ใส่ของเดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไว้ให้นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูคลิปจากใน YouTube ลิงก์ไลน์กับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ กดกดทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.